อ่ะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YuZa ห้าเจ็ด เช่นเคย และในวันนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบ ROV นะครับผมบน VMOS นะฮะจะมา test กันในเรื่องของ frame rate แล้วก็มีคนเขาว่ามาด้วยนะครับผมว่ามันแบบ ยังไงอ่ะเขาเรียกว่าเอ่อ ping มันเยอะใช่ ping มันเยอะนะฮะ ก็เลยจะต้องมาทดสอบให้ดูกันนะครับผมว่า ping มันเยอะอย่างที่เขาว่ากันจริงหรือเปล่า เสียงไม่มีเหรอเนี่ย โอเคจับคู่สำเร็จแล้ว จะลอง test ในเรื่องของ feeling การ touch ด้วยอะไรด้วยนะครับผมว่ามาเล่นเกมแล้วเป็นไงผมก็เคยลองเอามาเล่นเกมครั้งนี้ครั้งแรกครับปกติไม่ค่อยได้ใช้ Status bar ผมก็อยู่ตรงนี้นะฮะอาจจะแปลกๆไปหน่อย อันนี้ Status bar มันอุ้ย ลืมไปว่าผมถ้าเลื่อนนะมันจะเป็นปุ่มกลับ ตามจริงผมก็ยังโหลด patch ไม่ครบเลยนะเนี่ย แต่ให้มันพอเล่นได้ก่อนก็โอเคนะฮะไม่เป็นไร Wi-Fi ที่ผมใช้ก็เป็น Wi-Fi บ้านนะครับผม หนึ่งพันทับหนึ่งพัน เมกนะฮะ ก็หนึ่งกิกะบิตนั่นแหละครับ ตอนนี้เหมือนเรารู้สึกว่าจะเจอกับเออมอทอสนะฮะสู้ได้ไหมเนี่ยมอทอสหรือด้วงวะน่าจะด้วงนะฮะด้วง offlane เออถ้าเล่นไม่เก่งขออภัยด้วยนะมาทดสอบให้ดูเฉย รู้สึกว่าแพทเสียงยังโหลดไม่ครบนะฮะเสียงยังไม่มี เจอกับด้วงก็ต้องเผา โอเคค่อนข้างลื่นนะฮะ ไม่ถือว่ากระตุกเลยนะฮะค่อนข้างจะลื่นนะ ขอปรับแสงก่อน แสงมันแบบรู้สึก แสงมันมืดๆ มอทอสผิดเลนเปล่าลูก มอทอสไปยืนคาเฟนี่นู่น ไหว แต่เราเยอะกว่าเราเยอะกว่าสวย เมื่อกี้ไม่ได้รับนะฮะ แต่รู้สึกว่า ไม่ดวง รู้สึกว่าเสียงมันจะไม่มีด้วยนะฮะเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ โอ้ยโดนแมลงสาบบิน โอเคเราเราถอยก่อนเราถอยก่อน ต้องกลับบ้านก่อนนะฮะ ไม่ไหว เมดมาแก๊งแต่เมดมาแก๊งช้าไปหน่อย เดี๋ยวผมรู้สึกงงๆกับเลนมันซานิฟาร์มปะซานิไปไหน เมดกลาง ค่อนข้างเกมทรงๆเงียบๆมันอยู่กันสองตัว แขวกแขวก โดนต้นต่อนะฮะไม่เจ็บหรอก เคลียร์คลิปก่อนเพื่อนเราไม่มีตังค์ ตายนะมอทอส มอทอสเราตายนะ ซานิมันหายไปไหนไม่ว่าแบบหายไปเลยอะฮะ แวน หาตังค์ก่อน พวกเราโดนแย่งนะ ปล่อยเขาอยู่ไป ลิงเกิดแล้วไม่ต้องทำอะไรมากครับเรา เฮ้ยผมว่ามันลื่นดีนะ มันแทบไม่กระตุกเลยอะ ใครบอกว่าปิงมันเยอะผมรู้สึกเฉยเฉยเฉยๆมาก คลิปหมดเป้าคลิปหมดเป้าลูก ออกก่อน เจอได้นะครับเจอได้นะครับเจอได้นะครับ โอ้ไม่แม่เลยอ่ะเดี๋ยว เพื่อนมังกร ปล่อยไว้ก่อน ขอคลิปก่อน หลาป้อมกลางก่อน บนเราโดนกดปะเนี่ยหรือมัน มันได้เรามาแต่มันเสีย แปลกๆกันเนี่ย <laughs> ถ้ามีใครสนใจเราเอากลางยาวๆเลย มีโอกาสได้ป่าเลยนะ damage ไม่ damage เราก็จะลอยแบบนี้ คลิปยังอยู่ คลิปมันไปไหนคลิป อ้าวอันติแล้วอ้าวอ้าวอันติแล้วอ้าวอ้าวอันติแล้ว ซานิเกิดเราก็สู้มันไม่ได้นั่นเนี่ย ตัวมาวะ โอ้ย ตายเลยนักหนา เอ้ยมีกระตุกหน่อยๆนะฮะ ไม่ได้นะฮะไม่ได้ก็ไม่เอา เดี๋ยวเราจะเสียเปล่าๆถ้าเราฝืนนะ เลยผมก็รู้สึกเหมือนมันปิงๆนะ คิดไปเองวะเนี่ย คงไม่ รู้สึกเสียงเกมมันหายแต่หายไปเลยอะทุกคน เสียงเกมไม่มีรู้สึกเหมือนแบบโอ้โห สุดยอด มันมันไม่มีกำลังใจในการเล่นอะเฮ้ยอยากโดนลุมว่ะ สวัสดีสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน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  เกมนำก็เป็นแบบนี้ จุกรู จุกรู เก็บให้หมดเก็บให้หมด เกมทรงๆอยู่จังหวะนี้จังหวะนี้ไม่มีใครมาเอาอะไรกับเรา คงไม่มีใครกล้าหืออะตัวแล้วอะ เฮ้ยกลางมันมีประเด็นนะฮะ
ไอ้กล้วย ปิดประตูห้องเล่นนะนี่ถึงไม่ได้แล้ว
ตัวโอ้ย ก็คือบัฟฮันเตอร์นักล่าบัฟ เฮ้ย นี่เกือบตาย ตีไม่ตายอ่ะ เมื่อกี้โดนป้อมไปหลายนัดอยู่เราอะ
นอนระวังฟังเสียงไก่นะมันลุกมา
เทวอะเทวอยากวัดวะ ฝั่งมันไม่มีตัวจับ มีแค่แวนสตันเนี่ยแหละน่ากลัว เราน่าจะตาย เราเห้าไง จังหวะคือแบบเราเห้าไง โอ้ย เข้าไปรอเพื่อน เมื่อกี้ได้ตัวไปตัวนึงว่ะ คุ้มไหมเนี่ย แต่เป็น offlane ทำอะไรก็คุ้มอะ โอเค ชนะแล้วนะฮะ สำหรับในคลิปนี้ครับผมก็ขอสรุปเลยนะครับว่าตัวของ VMOS เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่คิดนะผมมันไม่ได้ ping นะฮะ หลายคนที่หาว่า ping อ่ะมันอาจจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตหรือเปล่า คือผมใช้เนี่ยมันก็ไม่ ping นะฮะ ก็เป็นผ่าน emulator เลยนะครับผม นี่ Wi-Fi ผมก็อยู่ด้านบน นี่เชื่อมต่อ Wi-Fi ของ สาม บี บี นะครับผม หนึ่งพันทับหนึ่งพัน ฮะ ก็ไม่เห็นว่ามันจะ ping เลยนะฮะ ซึ่งผมก็คิดว่า อาจจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆนะผมที่มัน ping ผมมาทดสอบไปดูแล้วในคลิปนี้ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ซึ่งคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับบาย สวัสดีครับ